และสิ้นสุดที่แผนกกายภาพบำบัดนี่จะค่ะ พยุหเสนาท่านนายแพทย์
ประธานในพิธีเปิดการรณรงค์มาตรการ สามเก็บบวก ห้า ส ป้องกัน สามโรคในวันนี้ แม้มีอัตราป่วยตายจะไม่มากแต่การเสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเยาวชน และหากควบคุมไม่อยู่หรือควบคุมไม่ได้จะส่งผลกระทบผลกระทบ หนึ่งแสนหกหมื่นหก ดังนั้นมาตรการป้องกันระยะที่หนึ่งเป็นระยะก่อนการระบาดตั้งแต่เดือนมกราคมถึงจัดการกับสิ่งแวดล้อมเพื่อควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้ได้มากที่สุด โดยอาศัยความร่วมมือของเครือข่ายประชาชน ส่วนระยะที่สองเป็นช่วงของการระบาดเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนสิงหาคม เน้นในเรื่องของการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเตรียมความพร้อมด้านการรักษาด้านอุปกรณ์และทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วเปิดศูนย์ปฏิบัติการวอลลุ่ม
หัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้าหน่วยเบิกผู้ผู้ร่วมรณรงค์ทุกท่านครับผมรู้สึกยินดีนะครับที่ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาเนาะ วัน ที่เราจะมาทำสิ่งที่ดีกับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนากัน นะโดยเฉพาะ เรื่อง สามเก็บห้าสอป้องกันสามโรค นะอย่างที่อาจารย์ประพันธ์ได้กล่าวรายงาน นะ นะ ผมก็คิดว่าน่าจะแบ่งสายเห็นห้า คือเดินเนี่ยรอบห้าลองเดี๋ยวเนี่ยก็เดินแบบพูดในการเดินนะห้าสอ ชำเลืองสายตาไว้นะครับ อันไหนดีไม่ดีก็ถ่ายถ่ายเก็บไว้ขยับไปเรื่อยๆสักสี่ครั้ง สี่ครั้ง มีห้าโซนใช่ไหมห้าห้าลองห้าโซนผมมีคนก็หกโซน หก เดี๋ยวเฮเฮนะเฮนะ ทีนี้อาตามอาตามอาตาม ทีมก็ดีคนแล้ว เจ็ดโมงครึ่งเจอกันที่อาคารสง่าประโยชน์จ้ะ